19 พฤษภาคม มีอะไรอัปเดตเข้ามาใน ROM Classic บ้าง ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมีกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยตามหา Deviling นะฮะซึ่งตัวนี้ครับมันจะเป็น Deviling ที่จะเอาของต่างๆเนี่ยมาขายลดราคาให้เรานั่นเองนะครับซึ่งในวันแรกเนี่ยมันจะอยู่ในซอกหลืบนะฮะของตัวเมืองคอนเทล่านั่นเองนะที่ผมยืนอยู่นะฮะพอเข้ามาคุยนะครับผมคุณก็จะคุยกับ quest ตรงนี้ได้อ่านในเรื่องได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็คุยเมนูที่2เนี่ยมันจะให้เราซื้อของครับ โดยที่ว่าตรงนี้ครับมันจะมีโมล่าโกคอยนะครับแบบศูนย์เซนีขายด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีโมล่าโกคอยนะครับแบบลดราคา 50% ขายถึง 50 เม็ดเลยนะฮะเนี่ยคือปกติอ่ะถ้าเราซื้อเราจะเสีย 10 ล้านใช่ไหมแต่เนี้ยมันก็เอามาล่อแบบว่าโอ้โหลดครึ่งราคาอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะมีทุกๆวันนะครับผมไปจนถึงวันที่ 26 พฤษภาคมเวลาตี 5เลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทุกคนเนี่ยจะต้องเดินมาหานะครับเพื่อที่จะมารู้ว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันมาขายอะไรนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วนะฮะมีอะไรอีกนะครับวันนี้นะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอีเวนต์ใหม่มันก็จะมีแค่นี้นะครับผมแต่ว่าก็จะมีเรื่องของดันเค้กนะครับที่รอบนี้เนี่ยกลับมาพร้อมกับคอแซ นะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าหมวกบอสยังไม่ต้องรีบ craft นะครับเนี่ยมันมาเรื่อยๆนะครับรอบนี้เนี่ยหมวกเดรกมาแล้วนะฮะราคาเนี่ยก็ดูดีนะเอามาตีบวกกันได้ฝากสมุดได้เลือดอะไรกันด้วยนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกหมวกต่างๆทั่วไปนะครับผมก็สามารถแลกได้นะฮะและวีคนี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่ ลงหอดวงดาวครบแล้วนะครับเราก็สามารถไป craft จนอัพดาวเต็มได้เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันสามารถที่จะอัพดาวได้เต็มเลยนะครับตอนนี้มัน 24 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครลงครบแล้วเนี่ยคุณไป craft เพิ่มอีก 24 นะครับนี่ก็จะเป็นหม้อหอดาวนั่นเองนะฮะ นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตือนกันก็คือเรื่องของแฟชั่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหม้อก่อนตึ๊บนี่มาที่หม้อโอ้คนเยอะนะฮะ และนี่ฮะเข้ามาดูที่หม้อครับปึ๊บ ที่หม้อเนี่ยก็จะเป็นเจโลปี้นะครับ iron ore แล้วก็ gold sand นะครับผมก็จะ craft ไว้ 24 นะฮะอ่ะแล้วก็กด craft เลยปั๊บนี่ไม่ต้อง craft หมดก็ได้นะครับสำหรับใครที่อัพเต็มนะฮะปึ๊บนี่ 48 ครบแล้วเรียบร้อยนะฮะแค่นี้เราก็จะไปรอในซีซั่น3แล้วนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของ ตัว skin จำกัดเวลานะครับพรุ่งนี้นะครับผมตัวนี้จะถูกนำออกนะทุกคนไอตัวทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่นเนี่ยก็จะถูกนำออกจากตู้ตรงนี้ไปนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นปีกตัวใหม่นั่นเองนะฮะก็จะเป็นปีกเพน4 M เพน4นะครับอะไรประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้กันเก็บไว้ได้เลยสำหรับใครที่แบบ เสียดายว่าจะเสีย Attack 6 Attack 6 หรือเปล่านะครับตรงเนี้ยก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมว่าจะซื้อหรือเปล่านั่นเองนะหลักๆวันนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะมีแค่ไอตัว Deviling นะครับที่อย่าลืมว่าถ้าใครจะซื้อเนี่ย มันหลบอยู่ในซอกนี้เพราะว่าพอเราเก็บเนี่ยกดตรง quest ไปหมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นมาแล้วนะมันก็ไม่ได้มีแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรนะครับผมว่าเฮ้ยเราจะ มาซื้ออีกทีหนึ่งเราลืมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีเตือนไง และอันนี้มีทุกวันนะครับอาจจะสลับเป็นของอย่างอื่นบ้างหรือว่า มีอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้บ้างนะครับผมก็อยากให้มาเช็คทุกวันในช่วงนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็รับฟรีซื้อฟรีแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยใครอยากซื้อแมวทอง5ล้านผมซื้อโชว์ปั๊บนี่ลด 50% นะฮะมันก็มาล่อเราอย่างนี้แหละฮะ นะแต่ใครไม่ได้ต้องการอะไรแมวทองมันก็หาได้จากการลงดันก็ อาจซื้อไม่ต้องซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม และใครที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมต่างๆนะครับหรือคอนเทนต์ต่างๆของ ROM นะครับก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมในดิสของผมได้เลยนะครับเพราะจะมีพวกเรื่องของการแจ้งเตือนกิจกรรมที่มันจะหมดนะครับหรือว่าจะเป็นการวิจัย master skill ต่างๆตามอาชีพหรือว่าจะเป็นพวกห้องแห่งอนาคตนะครับที่เอาไว้ศึกษาพวกของม่วงนะครับหรือว่า monster ต่างๆใน patch อนาคตด้วยนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะครับในส่วนของร้านค้า Deviling นะครับผมที่จะอยู่ในช่วงนี้ไปตลอด 1 สัปดาห์นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆชาว ROM Classic นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROM Classic ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ